大家好ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเขียนเรียนจีน วันนี้ก็กลับมาพบกับเหล่าซือกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเสื้อผ้ากันไปแล้ว ทุกคนก็ต้องมีอ c เซสซอรี่กันคนละหนึ่งอย่างใช่ไหมล่ะ มีใครรู้บ้างว่าเครื่องประดับในภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อม ๆ กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาเริ่มที่คำแรกกันก่อนนะคะ 戴戴 แปลว่าสวมใส่ 和和 และ 围巾围巾 ผ้าพันคอ 帽子帽子 หมวก 眼镜眼镜 แว่นตา 皮带皮带 เข็มขัด 手表手表 นาฬิกาข้อมือ หลังจากที่เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว ทุกคนสังเกตไหมคะ ว่าคำว่า 戴 กับคำว่า 穿 ทำไมทั้งคู่ถึงแปลว่าสวมใส่เหมือนกัน แต่ใช้ไม่เหมือนกันนะ มีใครพอจะรู้ไหมคะ ว่าเราจะใช้สองคำนี้ในสถานการณ์ไหนกันบ้าง ทั้งคู่มีความหมายว่าสวมใส่เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ใช้กับสิ่งของต่างประเภทกันค่ะ 戴 ใช้กับเครื่องประดับนั่นเอง 穿 ใช้กับเสื้อผ้าหรือกางเกง เรามาลองแต่งประโยคกันดีกว่าค่ะ เหมือนกับเสื้อผ้าเลย เราจะใส่เครื่องประดับตามหลัง 戴 เช่น ฉันสวมใส่หมวก我戴帽子我戴帽子 ฉันสวมใส่หมวก ฉันสวมใส่ผ้าพันคอ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงดีนะ我戴围巾我戴围巾 ฉันสวมใส่ผ้าพันคอ แล้วถ้าอยากจะตอบเชิงปฏิเสธล่ะ งั้นเรามาเรียนรู้คำว่าไม่สวมใส่ในภาษาจีนกันก่อนแล้วกันนะคะ 不戴不戴 แปลว่าไม่ใส่ ฉันไม่ใส่เข็มขัด เราจะพูดภาษาจีนว่าอย่างไรดี มาดูรูปประโยคกันดีกว่าค่ะ我不戴皮带我不戴皮带 แล้วถ้าจะบอกว่าไม่ชอบใส่ จะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า 不喜欢戴不喜欢戴 เรามาดูรูปประโยคกันดีกว่า我不喜欢戴眼镜我不喜欢戴眼镜 แปลว่าฉันไม่ชอบใส่แว่นตา อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ我不喜欢戴皮带我不喜欢戴皮带แปลว่า ฉันไม่ชอบใส่เข็มขัด ขออีกหนึ่งประโยคแล้วกันนะคะ今天他不戴眼镜今天他不戴眼镜แปลว่าวันนี้เขาไม่สวมใส่แว่นตา วันนี้เขาไม่ใส่หมวก เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงดีนะ今天他不戴帽子今天他不戴帽子พวกเรามาช่วยเลือกรูปภาพให้ตรงกับคำศัพท์ที่เราซื้อพูดกันนะคะ这是眼镜这是帽子。这是围巾。这是手表。这是皮带。เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนจบกันไปแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้เราชื่อลาไปก่อนนะ ใจเจียน